สวัสดี ตอนนี้อยู่เกมสกายอยู่กับช่วงความรู้พื้นฐานของเกมสกายและวันนี้หัวข้อที่เราจะนำเสนอคือ การบินในเกมสกาย <laughs> จะเป็นยังไง ไปดูกันเข้าเรื่องแรกสำหรับปีกในเกมสกายนั้นจะเพิ่มจำนวนตามเด็กแสงที่เราเก็บแต่ละด่านหรือว่าปลดเลเวลจากสปิริตแบบนี้ ถ้าเราปลดเนี่ยต้องใช้เทียนอีเดนแล้วก็ไปรับปีกในอีเดนนะจ๊ะ ซึ่งจะให้ว่าง่ายๆก็คือการเก็บเด็ก1ตัวหรือการปลดปีกจากสปิริตเนี่ยทำให้เราได้เลเวล1เลเวลจากการกระทำนั้น เมื่อเลเวลเราถึงตามกำหนดเนี่ยปีกของเราก็จะเพิ่มขึ้น1ปีกเช่นตอนนี้ถ้าผมเก็บเด็กแสงครบ200ตัวผมก็จะได้ปีกเพิ่มอีก1ปีกนะครับสำหรับการบินในเกมนี้จะมีทั้งหมด2โหมดให้เลือกกันนะครับก็คือโหมดที่1นั่นก็คือโหมดดิ่งนะครับซึ่งโหมดดิ่งก็ใช้ในการบินขึ้นและใช้ในการบินลงนะครับหรืออีโหมดดิ่งเพราะว่าเทียนไม่พอ travel โอ้ยมุกโคตรคำสำหรับโหมดที่2คือโหมดร่อนสำหรับโหมดร่อนข้อดีของก็คือมันสามารถบินได้เร็วและก็ประหยัดปีกกว่าโหมดดิ่งนะครับมีข้อเสียอย่างใดก็คือมันควบคุมการบินยากมากขึ้นนิดนึงซึ่งก็จะนำเรามาสู่ trick พิเศษก็คือการ spin นะครับการ spin ก็คือการปัดหน้าจอเร็วๆแบบนี้เลยนะครับตั้งแต่ขึ้นซ้ายลงขวานะครับเวลาที่เรา spin นะครับจะทำให้การเลี้ยวของเราตีวงเลี้ยวน้อยลงนะแบบนี้เลย ประโยชน์ของการ spin นะครับมีมากมายเลยไม่ว่าจะใช้บินในอีเดนหรือว่าจะใช้บินหลบกุ้งในด่าน 5 ก็ได้นะครับกับพื้นฐานการบินก็ได้จบไปแล้ว ต่อไปจะเป็นการนำเสนอเรื่องความรู้ trick เพิ่มเติมเกี่ยวกับปีกนะ เรื่องแรกที่สำคัญเลยก็คือ 1 การบริหารปีกพูดง่ายๆก็คือมันก็คือการวางแผนการบินนั่นเอง เงื่อนไขนั้นก็ง่ายๆเพียงแค่คุณนั้นทำยังไงก็ได้ให้คุณมีปีกบินอยู่ทั้ง map จะทำให้เราฟาร์มเร็วขึ้นเพราะว่าการบินเนี่ยเร็วการเดินหรือวิ่งอยู่แล้ว ซึ่งจะนำเรามาสู่เรื่องที่ 2 ซึ่งก็จะเป็นการ recharge ปีกนะครับเราสามารถที่จะชาร์จปีกได้จากสัตว์แสงในเกมสกายยกตัวอย่างเช่นผีเสื้อ ถ้าเราอยากให้ชาร์จปีกกับผีเสื้อเร็วขึ้นก็แบบให้กดอิโมจิท่านี้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถชาร์จปีกกับสัตว์แสงอย่างอื่นได้ด้วย นอกจากนั้นนะครับเราก็สามารถชาร์จปีกจากไฟ ไม่ว่าไฟนั้นจะอยู่ในอุปกรณ์ใดครับได้แก่เทียนหรือว่าโคมไฟหรือคบเพลิงนะครับมันสามารถชาร์จได้หมดยังไม่พอเรายังสามารถชาร์จปีกจากการเผาเห็ดหรือเผาเทียนได้ด้วย ยังอีกเราสามารถจับมือเพื่อนและชาร์จปีกได้อีกใช้อีโมจิเพื่อกอดหรือแปะมือเพื่อนเพื่อชาร์จปีกก็ได้หรือจะเป็นอะไรที่สุด exclusive อย่างเช่นการโฮกชาร์จปีกระยะไกลให้กับเพื่อนส่วนอย่างที่3นะครับก็คืออันตรายที่ทำให้ปีกของเราหายไปครับอย่างแรกก็คือมังกรนะครับถ้าเราถูกพุ่งชนขึ้นมาเนี่ยเลเวลของเราก็จะหายไปประมาณ 3-5 เลเวลเลยทีเดียวต่อไปก็คือบ่อน้ำมันกับน้ำฝนพิษในด่าน 3 หรือว่าป่าฝนนั่นเองนะครับซึ่งทั้ง2อย่างเนี่ยถ้าโดนแล้วเนี่ยของเราก็จะค่อยๆลดค่อยๆลดจนหมดนะครับแล้วถ้าเกิดว่าปีกของเราลดอีกก็จะเป็นการสูญเสียเลเวลนะครับและศัตรูสุดท้ายในด่าน 1-6 ก็คือปูนะครับไอตัวนี้นะครับเป็นศัตรูกับ leader มากๆเลยเพราะทำให้ตี้แตกนะครับแถมอาจจะทำให้ปีกเราแตกด้วยอีกนะครับและสุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดมีคนถามว่าปีกที่แตกของเราจะหายไปไหนปีกที่แตกนะครับจะ random ไปเกิดตาม map ต่างๆซึ่งก็จะไปเกิดตามจุดที่มีแสงแบบนี้ครับ
บอกเลยว่าถ้าหายตัวหนึ่งนี่หาแทบตาเหลือก
สุดท้ายแล้วจริงๆนะครับก่อนที่เราจะจากกันไปผมก็มี trick มาฝากนะครับการที่ท่านผู้ชมจะบินเก่งได้เนี่ยให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำอะไรที่มันยากๆ challenge ตัวเองดูนะครับอย่างเช่นเฮ้ยเราจะไม่บินชนเลยนะใน map นี้ หรือลองฝึกบินในที่แคบๆโดยที่ไม่ชน หรือทำอะไร hardcore อย่างเช่น บินโดยที่พยายามไม่ให้เท้าแตะพื้นเลย อันนี้ก็จะทำให้เราพัฒนาได้เร็วกว่าคนอื่น แถมทำให้เราเนี่ยประหยัดเวลาฟาร์มเทียนด้วย หากว่าคุณเนี่ยสนใจอยากจะแบบหา community คนไทยเล่นเกมสกายนะครับ เราขอแนะนำเลย Discord The Light ความสดชื่นคู่คนไทยล่ะ